มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรัญโย อนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติ เอสังพันเต สุจิระปารินิพุตัมปิตังภควันตังสารนังคัจฉามิธัมมันจาภิกขุสังฆัญจาอุปาสกังอุบาสิกังมังสังโฆ ทาเรตุอาชัตตเก อานุเปตังสารนังกตังข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานดีแล้วกับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือจะไม่ถือสิ่งอื่นขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แล รัตนตเยปมาเทนะ ทวารติเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตโนพันเต สังเกปมาเทนะทวารติเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะทวารติเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตโนพันเต มาตาปิตเรปมาเทนะทวารติเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตโนพันเตกรรมชั่วใดที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ สามีภรรยาปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี พระแม่คงคามหานที เจ้าบ้านผ่านเมือง เจ้าภูเจ้าผา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา เทวดาฟ้าดิน อินพรหมยมยักษ์ พญานาคคนทัน พญายมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายนิรยบาล พลังเหนือโลก เหนือจักรวาล หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่มีเจตนา หรือหาเจตนาไม่ได้ ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือ ดังกล่าวนามมาแล้วนั้น จงลุกกระทาย หายกระโทษ โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวร เป็นกรรมต่อไปอีก ขอให้ความทุกข์โศกโรคภัย ของเสนียดจันไร อันตรายใดๆ อย่าได้มาพ้องพาน ขอแต่ความสุขความเจริญ ความมีโชคมีชัย จงเกิดจงมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
ขออนุญาตเช็คไมค์ครับขออนุญาตเช็คไมค์แนนวรรณพรครับผม เช็คเช็ค
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับที่รักสวัสดีครับ
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
สาธุ ไหว้พระเรียบร้อย
ก็
อาจารย์ได้อาจ เดี๋ยวเขาออกไปแล้ว
<laughs> แป๊บหนึ่ง
อ๋อคอยเอาออกไปข้างหน้าเนี่ยลูก แมน
หน้าเขาเจ้าว่าให้
มัน
ครับสวัสดี
ข้างไหน
เขาเจ้าว่าหมองนี้เขาเจ้าสิปิด
ขออนุญาตเช็คไมค์ครับไมค์ครับ
ออกไปคน
one two
เอานะเพราะสั้นการขายหม่องรอบๆ
ข้างหน้า
สวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋าด้วยนะจ๊ะ
ประตูก็ได้หน้าบอกเขาหน่อยนี้ จะไปขายอยู่หันผู้ใดสิยัง
จังว่าตอนแรกมันมากลางหัวเต็นแล้วเขาเจ้านี่ยกไปพุ่นกันเนี่ย
เอามาขาย
โอ้โหสาธุ
สาธุ
หน้า
มันขายบัตรมัน
ข้างหน้า
ใครบ้านมันมาปะนะ มาแล้ว
Yes one
ขายแนวแกงขายแนวแกง
two
พร้อมแล้วครับ
บอกไฟอ่ะเอบีซีตอนนี้
อ๋อ
ว่าไปยก
อ๋อขายวันนี้ตินึกว่าไปขายมื้ออื่นไอ้ทางลงอยู่พุ่น จะว่าโดดจอดเถอะ
นี่แม่ ให้คนยางมาแล้วให้เขาเห็นเลยแม่
จังว่าตอนแรกกลางเต็นแล้ววันนี้เขาเจ้าก็ยก
ทางเขา
ศิลปินนะครับที่มีไมค์ส่วนตัวนะครับ สามารถเอาไมค์ขึ้นไปเช็คมอนิเตอร์บนเวทีได้เลยนะครับ
ขอโทษค่ะ พร้อมแล้ว นี่ไหว้พระแล้ว
อันนี้บ่ต้องเอาขางดอกละ ผ่าพื้นแหล่ๆนี่เอาออกซะ บ่ตกดอก ไปแม่เครื่องเสียง ผ่าพื้นแหล่ๆแก้ออกซะ
มันเอาไฟ
แต่ว่าเกาไว้หันละแต่ว่าแก้ออก บ่ตกดอก
พร้อมแล้วครับ
เอาทูบไหมเขาจุดมัน เอาไฟแช็ก
เชิญนะครับศิลปินนะครับ ที่มีไมค์ส่วนตัวใครที่คิดว่ามอนิเตอร์ตรงไหนไม่ได้ยินนะครับสามารถเอามาเช็คบนเวทีได้
เริ่ม เริ่ม
เมื่อวานนั่น
เช็คไมค์ให้แน่
หมอลำแม่ยิงบ่ทันหลายคนที่เพลงเติมช่วงแรกเขาก็ต้องไป ทั้งสิ เอาไปเอามาแล้วสิบ่ฟ้าวจักคน
เข้าอยู่ทาแป้งแล้ว
อืม ย่างออกแต่ละคนสองคน
แล้ว
เอาแนวมาให้เกียรติ
<laughs>
เก้าอี้มา
พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้ว นี่หยังบัดเนี่ย
หาเก้าอี้น้ำเลย
โอ้มันสูงโพด
สูงไงก้าวขา
นึกว่าลืมรองเท้า
จะว่า
คุณผู้หญิงป่ะนะ บอแม่ เอาเก้าอี้มาให้อย่างดี แต่ว่าปีนหลังงาน <laughs> อีแม่หนูพร้อมแล้ว เรามาคุยกับโปรโมเตอร์ของเรานะ
เขาใส่ของข่อยไปใส่
เช็คมอนิเตอร์ให้แหน่เด้อ
ข่อยก็ว่าแม่นเกือบหมู่บ้านข่อยยังเจ้าใส่ลงมือข่อยว่า
อิหยังหลงเกิบกันเตี้ย
ข่อยเลยไปเปลี่ยนไหม ซื้อเกือบท่วมกันก็ลูก
ใส่
ของแม่กับแบบนี้ เบอร์เดียวกันพร้อม
แต่ว่าคนละสีอยู่
สีเดียวกันอันนี้แม่เปลี่ยนไหม
อ๋อ มันสิหลงกันเลยเปลี่ยนใหม่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวแต่งหน้าต่อเรามาเจอกันอยู่ที่หมอชิต2นะครับ